ซัน ไมค์ทองคำพระแห่งยุ้งข้าวเรคคอร์ดพบแล้วสัมผัสแล้วเริ่มสนุกอีกแล้วจ้า
ตั้งแต่ฉากนี้จนฉากอวสานการแสดงพบกันอย่างแน่นอนครับ
เค โอเคไม่คุ้นที่เควัยรุ่นรอรุ่น เอฟ ซี ช่วยเชียร์ให้ซันดังปังปังสักที
ดังมากๆสักที
สิ้นพระปิ่นและไม่สิ้นศรัทธาจงเมตตานาตาดนตรีถ้าท่านใดนี้ผมคงไม่มีแรงใจ
เสนอให้พบกับน้องซันนะครับ
สวัสดีครับ
ปรบมือสักนิดครับผู้ชมครับ
โอเคโอเคไม่คุ้นพี่เควัยรุ่นรอรุ่น เอฟ ซี
เสียงอยู่ไหนขอเสียงหน่อยแล้ว
ช่วยเชียร์ให้ซันดังปังปังสักที
ช่วยเชียร์ให้ซันดังปังปังสักที
สิ้นพระปิ่นและไม่สิ้นศรัทธาจงเมตตานาตาดนตรีถ้าท่านใดนี้ผมคงไม่มีแรงใจ
เฮ้ย มาแล้วครับน้องซัน น่ารัก เฮ้ยไปไหนมา
ขอเสียงปรบมือได้ไหมครับ
ชื่นใจจริง
สวัสดีท่านสจด้วยนะครับผม
น้องซันมากี่ครั้งแม่ก็เป็นกำลังใจกันแน่นขนาด
น้องนางคนดีรักกับพี่อย่าไปรักใคร
นะจ๊ะ
พี่คนจริงใจ
รักใครไม่เคยรวนเร รักใครไม่เคยรวนเร
น้องนางของพี่วันนี้ได้มาพบหน้า ขวัญเอ่ยขวัญตาพบหน้าอย่าทำรวนเร อสันคนรักจริงนะรักและไม่ใช่รักเร่ คบกับสันหวานชื่นทุกคำทุกคืนไม่เคย จำเจ
น้องนางคนดีรักกับพี่อย่าไปรักใคร พี่คนจริงใจ รักใครไม่เคยรวนเรรักใครไม่เคยรวนเร
รักสันสักหน่อยนะถึงน้อยรักก็ได้ รักไปคบไปนะอาสาไว้ขวัญใจลิเก ตัดคนรักจริงนะรักจังแล้วไม่ใช่รักเร่ คบกับสันหวานชื่นทุกคำทุกคืนไม่เคยรวนเร
น้องนางคนดีรักกับพี่จะไปรักใคร พี่คนจริงใจ รักใครไม่เคยรวนเรรักใครไม่เคยรวนเร
รักสันสักหน่อยมาถึงน้อยรักก็ได้ รักไปคบไป สั่งไว้ขวัญใจลิเก ตัดคนรักจริงรักจังแล้วไม่ใช่รักเร่ คบกับ หวานชื่นทุกคำทุกคืนไม่เคย รวนแปร
รักคนดีรักกับพี่จะไปรักใคร พี่คนจริงใจ
รักใครไม่เคย
ปรบมืออีกสักครั้งครับผู้ชมครับขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณท่านสจนะครับแล้วก็ทุกๆท่านเลยทีเดียว ขอบคุณน้องแดนเซอร์สาวสวยรับรางวัลด้วยน้องแดนเซอร์รับรางวัลด้วย
Six two one.
น้องสันครับ
อ่ะมึงด้วยมึงด้วยมาเร็ว
หน้าเวที
กราบขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
เออเอาพวงที่แบงค์ให้กูเที่ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณท่านสจด้วยนะครับ แล้วก็ ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าภาพใจดีแล้วก็
สจเขาไม่รู้ไงว่าผมก็ใช้ยาวๆเป็น
ขอบคุณมากพี่ปุ้ยด้วยนะครับ อะไรนะ
บอกสจไม่รู้ไงผมก็ใช้ยาวๆอย่างนั้นเป็นนะ
ไม่ใช่ คนไง
เชิญ มึงอยากได้จริงเหรอมึงเอาพวงนี้ไหม
นะ
ผ่อนรายวันวันละร้อยยี่
มึงก็พูดไปก็เต็มใจขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลน้ำใจมอบให้ครับ เดี๋ยวหลังจากน้องหมิวน้องซันแสดง
หนังเหนียวจ้ะ หนังเหนียว
กันแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะได้พบกับคุณทศพลหิมพานต์นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
มาด้วยเหรอ
มามาครับเดี๋ยวให้น้องซันน้องหมิวแสดง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
กันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยพบกับทางด้าน
และที่นั่งเหลือๆเขาไม่พกกระตังกันมาเลยไงวะ
คุณทศพล
เขารวมรวมกันมาแล้วมึงก็ใจเย็นๆสิ
ดูก็ดูฟรีไม่ตบรางวัลลิเกอีก หยอกหยอกมาก็ชื่นใจแล้ว
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
เดี๋ยวพบกับ
ขอไมค์มอนิเตอร์ให้ผมหน่อยนะครับ
พบกับยอดราชานักแหล่นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่นกครับ
กราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับโอ้ยขอบคุณ
ซินเจียยุอีซินนี้หัวใช้ขอให้รวยๆให้มาสองร้อยขอให้กลับไปสองหมื่นล้านเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ แฟนคลับน้องหมิวนะครับ
อ่ะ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 ก็บอกเอาสองร้อยคืนมาแน่นอนกว่าแหมแกก็เนาะ
กบพี่กบ พี่กบพี่กบรับรางวัลด้วย
ขอบพระคุณมากครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับเฮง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 ตลอดปีและตลอดไปนะครับทุกทุกท่านเลยนะครับแล้วก็เจ้าของรางวัลด้วยนะครับ
จาก จากแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูง ผมไม่รู้ละแต่ผมก็ใส่สีแดงฉากเนี้ย ได้กลมกลืนกับคนดู
สั่น ไมค์ทองคำขอ ขอบคุณ ได้พึ่งใบบุญ ทุกทุกบ้าน รักสันแบบนี้ นานๆรักสันแบบนี้ นาน อย่าปล่อย ให้ซัน นั่งเศร้า ผมขอสัญญา ว่าไม่ยิง จะไม่ทอดทิ้งเป็นทุกข์ รับซันเป็นหลาน ให้ซันเป็นลูกเข้าไป พันผูก พงเผ่า ซันไม่งอแง เทคแคนะครับ อยู่ใน ระดับ ห้าดาว
ขอเสียงอีกสักครั้งให้น้องซันครับ
พูดดี
เออ น่ารักจริงๆแม่ๆที่นี่แฟนคลับทุกท่านด้วย
บอกขอเสียงอะเต็มใจกันทุกคนเลยกรี๊ดมึงลองบอกขอตังค์สิ
ต้องร้องไหมเนี่ย ฮะ ผมต้องร้อง
อะไรนะ
ผมต้องร้องไหม
อยากร้องหรือเปล่า
ฮะ
อยากร้องหรือเปล่า
แล้วแต่หัวหน้าเลย
ลองลองร้องแบบสักท่อนหนึ่งว่าเทสเสียงก่อนว่าจะร้องก่อนลิเกได้ไหมลองร้อง
เออ
เอาละนาดขึ้นให้หน่อยแล้วลงเอง
ฮะ
เอานิดเดียวนะนิดเดียวลองก่อนว่าได้ไหมเอาท่อนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวร้องอวยพรสจเผื่อจะได้สักแบงค์
อ่าเอาเลย
โอ้ยพรลำพัน ให้ท่านเจ้าภาพ
เสียงดีจริงๆไม่น่าเป็นโจ๊ก
ให้ท่านรวยสา สดใส
ท่านสจน้ำอ้อย
เสียงเพราะมากครับ
ขอเชิญพระศรี รัตนตรัย
ท่านสจน้ำอ้อยเอ่ยชื่อด้วย
จงมาคุ้มภัย ให้สจน้ำอ้อยด้วย
ก่อนอะไรของมึงวะ
ให้กิจการที่ท่านสจดำเนิน
ป้าสำลีกับลุงชัย
ป้าสำลีกับลุงชัยมีความเจริญ
บ้านพี่ปุยน้องหมิว
บ้านพี่ปุ้ยน้องหมิว
บ้านน้องซัน
บ้านน้องซัน
และบ้านน้องยุทธ
และบ้านน้องยังไม่มีเลย ให้มีแต่ความร่ำรวย
รับรางวัลครับ ครับพี่รักแฟนผู้ชมครับสำหรับช่วงนี้เราให้น้องเบนนะครับไปแจกไม้พระป่านะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วยเหลือทางวัดนะครับ ตอนนี้น้องเบนรับหน้าที่แจกไม้พระป่านะครับ
ออกมาก็ต้องร้องให้ครบร้องก่อนลิเกไปแล้วลิเกชัยนาทขึ้นชื่อลือชาทางด้านการแสดงศิลปะไล่ลำร้องก่อนไปแล้วฟังร้องแหล่กูจะแหล่ให้ทศพลไม่กล้าขึ้นเวทีเลยไปดู
ครับผม จริงเหรอ
และให้มีความหมายนะ
แต่อาทศพลมาบอกว่าอาขอยี่ขอยี่สิบนาทีขอหน่อยหน่อยเขามาแบบเต็มแม็กนะ
โอ้ยทศพลขอยี่สิบนาทีอาขอสามสิบวิไม่กล้าขึ้นเวทีมึงคอยดู
เอาจัดไป
โอ้ จัดเลยนะ
เอาจัดไปแก
เอ จะขออำนวย อวยพระพรสอจอน้ำอ้อยท่าวรวัฒนาจบแล้ว
โอ้ยกัน ไอ้เหี้ยร้องไม่น่าได้กระตัง ร้องไปไปไปต่อเรียก
รับรับรางวัลครับรับรางวัลแค่นี้ก็รับรางวัลครับแค่นี้ก็รับรางวัลแล้วครับ
ขอบคุณมาก
กราบขอบพระคุณมากครับน้องซันรู้อะไรไหม
ครับ ขอขอขอเวลาสักครู่หนึ่งครับขอเวลาสักครู่หนึ่ง
จ๋า
ครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ให้ทศพลขึ้นตอนนี้นะขอเวลาสักครู่ตอนนี้น้องเบนกำลังไปแจกไม้ประป่านะครับคนละร้อยสองร้อยเสียบกันเลยนะครับ
โอ้โหนี่
เอาเอาเอาให้ดังเลยครับ
เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมไม่ประกาศล่วงหน้าเพกว่าลบบุญยฤทธิ์แล้วเขาตบรางวัลมานะถ้าแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบหมดแล้วลงไปเอาไม้ไปเสียบอะไรอยากเสียบไก่เยอะ
มึงรู้ได้ไงที่
ฮะ
นะ
หมายซองอันเปาซองละยี่สิบ
นี่ไม่ใช่
ทำบุญทำบุญละซองละสองร้อย
ไม่ใช่งานเมื่อคืนมึงนั้นไม่รู้อะไรซะแล้วเห็นในคอน้องสันพวงขนาดนี้
ทำไม อ่า
มึงคิดว่าได้เยอะ
อ่า
ในนี้กูจะบอกอะไรให้มีของดีกลับไปกูถูกหกล้าน
อ้าวขอจอให้มาขอบคุณนะแต่วันนี้เจ้าภาพใจดีมากเหมือน
โอ้ มา
ดียังไง
เมื่อคืนเมื่อคืนก็เจ้าภาพก็ใจดี
ทำไม
ยังไง
ตบรางวัลทุกฉากเลย
เหรอ
อ่า
ลิเกเล่นฉากไหนตบรางวัลทุกฉากเลย
ครับผม
อืม
ที่หมายพอลิเกเลิกกูมานับกระตังได้สิบแปดบาท
หายฉากระบาดจริงอ่ะเหรอ
แต่ชื่นใจนะที่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำบุญทำกุศลกับทางวัดคืนแรก
ใช่
ตักไข่ปลาการกุศลเป็นไง
โอ้โหนุ่นเลยกูเห็นแล้วพัดลมออกลุ่ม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 
ผมก็ไปตักมา
ได้อะไรอ่ะ
หมดไปห้าร้อย
ได้อะไรบ้างวะ
ขนกลับลงลิเกไม่ไหว
อุ้ยได้ของเยอะของใหญ่ขนาดนั้นจ้ะ
ที่ผายมาม่ากับขนมห่อ
ยงยุทธยงยุทธ
ครับ
มาวัดที่ห้องน้ำอยู่ตรงไหนผมปวดปวดฉี่จากห้องน้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย
ห้องน้ำเข้าให้ได้เลยแม่ห้องน้ำข้างหลังเลยข้างหลังอย่างนี้เลยห้องน้ำนั่งไม่เหมือนบ้านผม
ยังไง
ทำไม
ห้องน้ำวัดบ้านผมนั่งสองขาห้องน้ำที่นี่นั่งขาเดียว
นั่งยังไงวะขาเดียว
ขอโทษนะแม่นะอีกขานั่งนี้ขายันประตูไว้ กิ๊บ
กรอนมันเพิ่งหลุดคนเขาเข้ากันเยอะ
กิ๊บหายล็อกไม่ได้ห้องน้ำให้ดีต้องวัดสแกแม่
ทำไมวะ
ทำไม
วัดสแกชัยนาทห้องน้ำอย่างนี้เลยเป็นห้องน้ำสมัยเก่าขันจะลอยถึงกัน
เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่นึกภาพนึกภาพออก
วันนั้น วันนั้นไปเล่นลิเกไปเข้าห้องแรกเลยแงะไม่ทีกิ๊บหายขันลอยไปห้องอื่นแล้ว
แล้วมึงทำ
ก็พบ ห้องกลางไม่รู้มาจากไหนแม่จ๋า
ทำไมวะ
สงสัยจะปวดหนักเหมือนกันหยิบขันไปใช้ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้เปล่าเสือกวางขันไว้เป็นขอบอ่าง วันนั้นผมเลยไม่มีขันล้างตูดผมก็เลยเอาตูดแขว่งในอ่าง
โอ้ยสันดานแล้วใครจะไปเข้าต่อมึง
ออกมาพระสวนเข้าไปเลยและขันไม่มีสงสัยพระองค์นั้นคงแขว่งตูดมันกูนี่แน่
มึงนี่ทุเรศมากเลย
กูว่าเราไม่ใช่ เขาก็ไปหยิบขันน้องนู้นมาแล้ว
ทำความสกปรกให้วัดให้วา
เออ
ดีใจที่ได้มาเนี่ยแม่คงแม่ครัวใจดีจริงๆ
ทำยังไง
โอ้โหผัดแตงกวาใส่หมู
เออ
อร่อยมากหากินได้ยากผัดแตงกวาใส่หมูไม่เคยกินที่ไหนเลยแม่กินที่นี่อร่อยจะติดแม่ครัวนิดเดียว
ทำไมวะ
ลดแตงกวาหน่อยหาหมูไม่เจอเลย หมูไปไหนไม่รู้
มึงไปกินที่หลังเขาตักออกหมดหรอสิ
หมูลง
ช่วง ช่วงกินเจเอ้ย
เฮ้ยใครวะ
ใครมา
ใครเนี่ย
เสียงใครอ่ะ
ฉันไพวันไอ้พวกเนี้ย
กูเห็นสาวๆมาหามึงไม่เว้นแต่ละวันจะรู้ไหมว่าใคร
เออ ไม่ได้ ฉันมีคนรักวันเพ็ญคนเดียวเท่านั้น
เหรอ
วันเพ็ญคนเดียว
คนนี้คนเดียว แล้วคนนี้ใคร
คนเดียวเลย
พ่อคะ พอแล้วค่ะเดี๋ยวจะเอ็นจะเป็นเส้นหมด ตายไว้กรีดดูสิคะจะหันขวาหันซ้ายไม่รู้ก้าวขาไหนออกจากห้องค่ะกระจกที่บ้านแตกทุกบานเลยจะเข้าไปหาพี่ไพวันทั้งทีแต่ขาดความมั่นใจพี่ตายแล้ว
ดูให้ดีนะนางโกงวันนี้ตัดชุดใหม่ด้วย
อะไรเขาตัดมาตั้งนานแล้วฉันไม่ได้มายั่วเธออ่ะ
พอเขาตัดกระโปรงนางโกงมามึงก็ให้เขาเป็นนางเอกแม่
เอางี้ใครมาเดี๋ยวผมไปดูให้
ไปดูให้
สายลมเจ้าขา
เดี๋ยวผมไปดูให้
ไปดูให้นะเพราะว่าฉันเนี่ยรักแค่วันเพ็ญจะมีแค่วันเพ็ญเดียวเองคงดูว่าข้าเนี่ยไม่ต้องการผู้หญิงคนอื่นแล้ว
อ่า
แน่
ไม่ต้องให้เข้ามา
เดี๋ยวจัดการให้
แน่
เดี๋ยวอะไร
มึงไม่เห็นกูปรึกษาคนดูอยู่เหรอ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
มึงก็ปรึกษาไปสิ
แม่ดูสิคะ ขาดจังหวะคนดำอยากจะสวยทุกทีเลยสายลมเจ้าขา วันนี้โฉมฉายเนี่ยน่ารักหรือเปล่าคะ ฮะ ว่าไงนะอุ้ยน่ารักขอบคุณค่ะ
เนี่ยเป็นนางเอกตั้งหลายงานไม่น่าให้เป็นนะ
แสงไฟเจ้าขา
แม่
วันนี้เนี่ยโฉมฉายสวยไหมคะ สวย ขอบคุณค่ะ
อีเหี้ยตูดหน้าพุ่งเหล่าชาย
แหมกูก็ระแวงด่ากูเหมือนกันแหละ คุณดูค่ะ
เจ๊
วันนี้เนี่ย อ้อตอแหลไหมคะ ตอแหล ขอบคุณค่ะ อะไร
นี่
เสียงอะไรไม่ชอบหนูเหรอ
คนดีเขาคุยก็ไปไม่ได้หรอกเนี่ย
คุยคนเดียวก็ได้
พี่ไพวัน
เดี๋ยวออกไปดูให้
มึงไปรับสิ
พี่ไพวันคะ
เมื่อคืนนอนไม่หลับ หัวใจมันกระซับกระส่าย เหมือนคนไม่บายใจหายมาหลายสิบคืน พลับตากันไป ตกใจมีคนมายืนมายืนมายืน
จ้องตาและมองตรงนั้น จ้องตา ตรงเนี้ยจ้องตาแล้วยิงตรงนั้นจ้องตาแล้วก็ยิงตรงเนี้ย
ว้ายตกใจโดดถีบ
ไอ้ยศไอ้ผายนี่มันเครื่องอะไรกูมาปะเนี่ย
อีเหี้ยถีบหน้าแม่ง ไม่ได้เครื่องสวยนั่งดีๆโอ้โหลิเกตรงนี้เล่นเห็นเป้าเลยใช่ไหม
ไอ้เลว
อีนี่ต้องยิงเป้า
หยุด
สวยมากเลย
หยุดจ๋า
มาไงอะ
หยุด
ทำธรรมดาก็ได้อย่าทำตอแหล
กูไม่รู้แม่กูให้มา
ไม่ให้มาเหรอครับผม
หยุด หยุดว่า เขาอะ ใหญ่ยัง
โอ้ใหญ่มากโอ้เดี๋ยวกูยิง
ยิงใครมึงยิงใคร
ยิง ยิงของกู
อีเลว เขาใหญ่มะ
โอ้อย่างอย่างนี้ไม่เรียกใหญ่
เขาเรียกว่าอะไร
อลังการงานสร้าง
โอ้ย ถ้าเกิดว่าเขาไปหาพี่ไพวันนะพี่ไพวันจะชอบหรือเปล่า
อยากไปหาไพวัน
ใช่นะสิ
มานี่เลย
โอ้ ยอย่ามาจับ
จับจับหน่อย โจ๊กจับเพียงนิดเพียงนิดทำปากโจ๊กจับเพียงนิดเพียงนิดทำปากแน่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 
ทำไมคะ
โตแล้วจอด
ไม่ได้สิ
น่าน่ารักให้สะบัด
พูดให้ชัด
อยากไปหาไพวัน
อยาก
เล่นละครเป็นป่ะเคยเล่นละครไหม
เล่นละครไม่เป็นเคยจะเล่นลิเกว่ะ
นี่เล่นหนังแขกให้ผมเรื่องหนึ่ง
เล่นหนังแขก
ไพวันมันชอบหนังแขกถ้าใคร
ไม่ไหวจะเต้นเป็นกิโลกิโลก็จะไม่ไหวเอานะยุดนะกูแก่แล้วนะ
ถ้าใคร มึงเต้น มึงเต้นให้พอดีพอดีเนี่ย
เอาเลย
เออเล่น
มึงเตรียมรถโรงพยาบาลให้กูเลย
เล่นหนังแขกเรื่องนี้เรื่องเดียวไพวันมันชอบเพราะมันดู
แน่นะ
มันดูหนังแขกบ่อย
อ๋อเหรอแล้วทำไมมึงไม่บอกกู
เดี๋ยวผมร้องเพลง
อ่าแล้วพี่อ้ออ่ะ
คุณ คุณเต้นเข้าไปหามันเลย
อ๋อเต้นมาเลยใช่ไหม
เต้นไปหามันเลย
เตรียมยาดมให้กูด้วยนะมึงเต้นกูเล่นเนี่ย
ผม ผมพูดอะไรก็ทำตามผมก็แล้วกัน
อ๋อ
รู้เรื่องเปล่า
มึงเตรียมยาดมให้กูด้วยนะยศมุกมึงอ่ะ
เออ ยังไม่เก่าหรอก ยังสวยอยู่เฮ โตเซเต อัมนาฮีโตเซเต โตเลเก สัมมากัล เตระสาตสาโตเตเต ทำไมละมาละ ทำไมละมาละ โตโนเตเตทำไมละมาละ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทำไมละมาละ
แขกมาจากไหน
โตโน เต ผู้ชมที่เคารพรักครับ นางเอกเขาชื่อว่ามาเรีย
พอยังเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วนางเอกคนนี้ชื่อว่ามาเรียในเรื่องท้องเรื่องผม
หยุด
ส่วนพระเอกชื่อว่าลอยเย่
เหรอ
มึงเป็นมึงเป็นพระเอกเป็นพระเอก
โอ้ดาราเก่าเนี่ยโรเย่เนี่ย
เต้นด้วยเด็กเต้นด้วยเด็ก
ไม่ต้องเล่นเพลงเหรอ
เต้นเปล่า
เออพระเอกพระเอก
เออเออโอเค
เต้นด้วยเปล่า
ไม่นัดด้วยนะเนี่ย
เออไม่นัดด้วย
เอาไง ยังไง
เทมาไมนีกับลิชิคาปูโอ้โหสุดยอด
เอาเต้นแน่ เอาให้เต้นไม่เต้นอ่ะ
พระเอกเป็นตัวยืน
ลอยเย่เดินทางมาหิวน้ำ ขาดไส้ไส้จะขาดข้าวปลาไม่ได้กินเสร็จปลาปะทุมาถึงเขามาหาหล่อเย่มาเลียเลยเป็นลมล้มฟุบ
เออเออเฮ้ย
เฮ
มาเยอะทำไง
โต ผลักออกผลักออก
มาเย็ดผัก
เออ
มาเย็ดผัก
อัมนาฮีโตเตเต โตเตเต ธรรมกัน
เออเดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวได้แล้ว
เตระสานะสาโตเตเต เขา มาไม่กินมาเลียหิวน้ำมาเลียเลยลงไปลง
ไปไปแยก
ลอยแย่ผักออก
ไปแยกผักออกไอ้
หิวน้ำไปลงลงลงไปลงลงลงไปลงไปลง ผักออกผักออก
ผักออก
ลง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 ผักออกผักออก
ผักออก ผักออกผักออกผักออก
ผักออกผักออก
ออก
มึงเอาผักออกที่หายเสร็จแล้วมั้ง
ผักออก เอาไอ้
โอ้โห
โอ้โห
เพลินเลย
เจ็บปากเจ็บคอเลย
ดูดูที่น่ะ ทำอะไรไม่พอกัดเชือกขาดไอ้นี่โอ้โห กะว่าอมอังเข้าสู่ท้องเลย อะไร
มุกอะไรของมึงวะ
เรื่องอะไรเนี่ย
จบในท้องเรื่อง
เดี๋ยว
หมาฟัดกันข้างกระด้ง
อืมฉันเมื่อกี้ฉันแย่เล่นมุกไอ้ยุทธมาน่ะมาให้ฉันเล่นอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยว หยุดเลย อายุ ฉันบอกว่าไงไม่เข้ามา
ก็รู้
วันเพ็ญคือคนเดียวเดียวกัน เช
เช็ค เช็ค
ไม่พอได้วิจารณ์
โอ้โห โหดร้ายทำไมน้องสันโหดจัง โอ้โห นี่อะไรกันรู้เหลือเกิน การถอดหัวได้ทุกคนแล้วก็สือเนี่ย
ลิเกมันก็ซื้อ
อุตส่าห์วันย้อย อ่อยเหยื่อผู้ปลา ก็เหลือ อะไร
หยุดหยุด
โอ้ย
สวยมาก
หน้ามันเสาวรสเลย
หวานหน้าเหมือนเพชรราชวราช แหมยิ้มด้วยนะยิ้มด้วยนะ
โอ้ย
เขาไม่ห่วงไงหรอกเขาห่วงถ้าตกมาเดี๋ยวมงกุฎเขาจะพัง
คุณ คิดว่าท้าวเทวี ว่า
จัดไป
พอปลา
ว่ามา
ก็เหลือ อะไร ไม่อยากกินเหยื่อ เนื้อใหญ่ๆเพราะปลาจึงนายหน้านี้ แต่น้องหลงหลักคิดว่าเป็นปลาวาฬ
ว้าว
โอ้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 
อีเหี้ยนี่เขาดูดม้ามาไงวะน่ะ
หายแผลเป็นปลากระดีเลย โอ้โอ้
กูว่าเจ้าภาพต้มน้ำใบกระท่อมเลี้ยงลิเกแน่เลย
น้องหลงหลักคิดว่าเป็นปลาวาฬและที่อยู่ในทะเลใหญ่โข หรือปลาชะโดละที่ไม่ธรรมดาที่แท้ยิ่งกว่าปลากระดี
ลิเกแรป
เป็นแค่ปลาดุกแล้วไม่กระดุกไม่กระดิกหรือแร กระดิกไม่ดี
ดูถูก
ดูถูกน้องซัน บอกให้ป้าอย่าอำหนู
อ่ะอ่ะอ่ะระวังคอฮะ
ป้า
โอ้โหเรียกป้า
ป้าอ้อ
ตบนะ ตบ
น้องพูดไม่กระดาษสันนี่ ไม่อยากบอกว่าอยาก อุระไม่อยากมันนักระนาไม่อยากมันน้ำหน้า
โอ้ ลิเกแหละ
อุระไม่อยากมันนักระนาไม่อยากน้ำหน้าเฮ้ยละอย่ามาอัดทำซาภา เสาเสีย เอาแล้วทำไมอยากร้องเอ๊ะอย่าลองเข้ามาเสียแล้วทำไมอยากร้องอย่าลองเข้ามาเสีย
ทำไม
รู้ไหม นวเงียง ดูมี
แหม
อ๋อนี่ปลาดุกนะ
จะเป็นจะตายจะได้จะดีจะ
โอ้ย
โอ้มันตื้อหน้าดู
รอดูพี่ว่าจะเป็นจัง ใด
เป็นพี่ไม่สนใจอย่าพี่ใช้ความรุนแรงนะ กลับไป กลับไปกลับไป
อ๋ออ๋ออ๋อ โนราตัวใหญ่ใส่โกเต้นโนราตัวเล็กใส่กากะเพรา แล้วนี่นี่นี่ มโนเอ้ยโนรามโนเอ้ยโนราพระคนเจ็บนา
อะไรยืน
โนเอ้ยโนลมโนเอ้ยโนลมพระทนจับนม โนเอ้ยโนลีโนเอ้ยโนลีพระทนจับพี่
อะไรดี
โอ้ยเนี่ย
โอ้ยไปถีบมันทำไม
จับอย่างอื่นยืนเฉยจับนี่ดีใจจังไร
ตาย นี่มันมีเดี๋ยวคืนพวกนี้มึงเล่นไม่ไหวเนี่ย
กลับ
จ๋า
มาช่วยกันหน่อยสิ
สมน้ำหน้ามึงอีเวน
นี่
ไอ้เหี้ย
พี่บอกให้เจ้ากลับไป
ไอ้เหี้ย
ฉันไม่กลับ
จะกลับไหมอ่ะ
ถ้าฉันไม่ได้พี่มาเป็นผัววันนี้เป็นตายร้ายดีถ้าชองชายก็ฉันไม่กลับ
ก็เอาสิถ้าอยากเจ็บตัวกลับไป จะกลับก็ไม่กลับ ไม่กลับนะเหรอโอ้ยโอ้ยไป
มึงอ่ะโอ้โหเอาไปจัดการไอ้ยุทธสวม
เฮ้ย พี่ขอโทษ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เล่นอะไรอ่ะ
หัวโน
ใจเย็น
แตกเหรอ
ให้มันหายใจ
ฉันถามว่าพี่เล่นอะไรนี่ฉันเจ็บไปหมดแล้วนะ
ใจเย็นให้มันหายใจบ้างที่หมาย
นี่หน้าฉันหน้าฉันแหกหมดแล้ว
หน้าบน อ่ะแหมแหมมึงนี่ ฉวยโอกาส แหม เออ
หน้าแหกหมดเลย
เอาเอา เอาแค่จริตไม่ต้องตอแหลนี่แล้วก่อนแหกไม่จริงนี่หว่ามึงเล่นลิเกไม่สมบทบาท
พี่คะ
เออไม่
โอ๊ย
เอ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
โอ๊ยกูว่าแล้วอย่าเวรกรรมมีจริงไอ้กบที่ผายจะตายซะแล้วพวกมึง
ขากูเพิ่งหายกูเพิ่งเดินคล่องแม่งจะเอาอีกแล้ว
เออ กูว่ามึงจะหักรอบสอง
พี่ พี่ขอโทษ
ไม่ต้องมาพูดดี พี่หยุดไว้เลยไม่ต้องมาส่งสายตาอ้อนวอนฉันไม่ต้องมาพูดดี จำไว้นะ ฉันรักพี่มอบแต่สิ่งดีๆให้พี่กลับปฏิเสธกลับทำฉันหน้าแตกไม่เป็นไรวันนี้นะฉันผิดหวัง ถ้าชองชายคนนี้จะจำไปจนวันตายวันใดที่พี่มีรัก ฉันขอให้พี่ผิดหวังและก็เสียใจอย่างฉันร้อยเท่าพันเท่า
เดี๋ยวชนฉาก อีเหี้ยเราต้องตีคนดู เออ อีน่าต้องดูดมา ไม่งั้นไม่ดีขนาดนี้หรอก ครับ
กูเจ็บ
เออเล่นอย่างมึงก็น่าเจ็บเลย
แต่ว่า
ระบมเลย
ฉันไม่น่าไปทำอย่างนั้นเลยอ่ะฉันไม่ได้ตั้งใจแต่
เออ สงสารเขานะ
สุริยายไม่มาหาเราเลยลองคิดดูสิป่านชนี้แล้วสงสัยต้องมีพิรุธแน่
ทำไม เออ